ฟาร์มชื่อไร่หลังฉางหรือว่าฟาร์ม Behind the Barn เนี่ยพื้นที่ 6 ไร่เนี่ยมันถูกแบ่งมาที่อยู่หลังยุ้งฉางนะครับผมไก่ที่เลี้ยงไว้เป็นพันธุ์ White Leghorn ครับผมแล้วก็จะปลูกผักสลัดเป็นหลักแต่ก็จะมีพวกผักพื้นบ้านลงไปบ้างบ้านที่อาศัยจริงๆบ้านห้องเดียว <laughs> เล็กๆครับผม หลังนี้จะใหญ่นอนจุได้ไม่ต่ำกว่า 6-8 คน สมัยก่อนตอนเรียนเนี่ยก็เรียนจบวิศวะไฟฟ้าสื่อสารมาแล้วก็ทำงานอยู่หลายปีครับผมอยู่ในกรุงเทพพอเห็นพ่อแม่เริ่มแก่ก็เลยคิดว่าเอ้ยเราพอมีที่ดินอยู่บ้างไม่ได้ใหญ่แต่คิดว่าเราน่าจะทำอะไรที่มันได้กลับมาอยู่บ้านกับพ่อแม่ได้ก็เลยมาเริ่มต้นเป็นเกษตรนี่แหละครับ ตอนที่เรากลับมาแล้วเราเริ่มทำก็เขาก็บอกว่าโอ๊ยทำงานอยู่กรุงเทพดีกว่าหรือเปล่าว่ากลับมาทำไม่รู้จะทำได้แค่ไหนเป็นเรื่องธรรมดามากแล้วยิ่งเราเลือกมาแล้วเราก็บอกว่าเอ้ยเราจะทำเกษตรอินทรีย์เกษตรธรรมชาติยิ่งเป็นสิ่งใหม่เมื่อหลายปีที่แล้วแต่พอทำไปสัก 2-3 ปีแล้วให้ความรู้เข้าไปทีละนิดทีละนิดจนซึมซับเขาเริ่มเข้าใจว่าอ๋อแบบนี้นะมันดีกว่ามันปลอดภัยกว่า บางอย่างมันคงต้องใช้เวลา ครับ พื้นที่ของไร่หลังฉางหรือฟาร์ม Behind the Barn ของจริงมันเหมือนแยกออกมาจากพื้นที่ของพ่อแม่อีกทีนึงพื้นที่ของพ่อแม่ประมาณ20ไร่เราก็แบ่งมา6ไร่ พอตัดผักเสร็จแล้วมีเศษผักเหลือใช่ไหมครับใบนอกใบไม่สวย ก็ใช้ในฟาร์มเหมือนเดิมครับเศษอาหารเศษผักตกตัดแต่งแล้วก็จะเอาไปให้ไก่ให้เป็ดกินครับเดี๋ยวพาไปเล้าไก่ ไก่ที่เลี้ยงไว้เป็นพันธุ์ White Leghorn ครับผมมันเป็นพันธุ์ไข่ด้วยไข่มันสีขาวคือมันแตกต่างจากไข่ที่มีในอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยครับเราเลยพยายามหาข้อแตกต่างไปอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกพันธุ์ White Leghorn ตัวนี้เป็นโซนเลี้ยงไส้เดือนนะครับผม มูลไส้เดือนก็จะเป็นมูลละเอียดเป็นปุ๋ยเย็นที่สามารถเอาไปใช้ใส่พืชได้เลยครับผม เฉพาะส่วนของไส้เดือนเนี่ยมีอยู่ประมาณกี่บ่อนะ 24 บ่อ ฟาร์มชื่อไร่หลังฉางหรือว่าฟาร์ม Behind the Barn เนี่ยพื้นที่ 6 ไร่เนี่ยมันถูกแบ่งมาที่อยู่หลังยุ้งฉางนะครับผมฟาร์มหลังฉางพอบอกว่าเป็นเกษตรผมก็รู้สึกแปลกๆใจเพราะว่าความจริงแล้วเหมือนตัวเองอยากทำนิเวศที่มันเหมาะให้เราอยู่อาศัยได้สบายมากกว่าแต่ว่านิเวศนั้นต้องประกอบไปด้วยอาหารด้วยเป็นปัจจัยแรกเราก็เลยต้องทำเรื่องของอาหารซึ่งก็เกี่ยวข้องกับเกษตร บ้านที่อาศัยจริงๆบ้านห้องเดียว <laughs> เล็กๆครับผม อีกหลังนึงเอาไว้ทำเป็นสำหรับเป็นฟาร์มสเตย์ให้คนที่อยากมาเรียนรู้อยากมาพักผ่อนอยากมาทานผักอินทรีย์หลังนี้จะใหญ่นอนจุได้ไม่ต่ำกว่า 6-8 คน ด้านข้างๆก็จะเป็นลานเอาไว้สำหรับแคมปิ้งตั้งเต็นท์กันได้อะไรเงี้ยครับผมข้างๆตัวแคมปิ้งเลยอะครับก็จะเป็นส่วนของแปลงผักแล้วก็จะปลูกผักสลัดเป็นหลักแต่ก็จะมีพวกผักพื้นบ้านลงไปบ้างที่ตรงผักแค่ประมาณเกือบ2งานครับผมแล้วก็ด้านนู้นถ้าเดินไปอีกนิดเดียวก็จะเป็นส่วนของ Plant Nursery ก็คือโรงเพาะกล้าครับผมแล้วก็ติดระบบอัตโนมัติให้รดน้ำเองทุกเช้า โซนนี้ก็จะเป็นส่วนของโซลาร์เซลล์ครับผมใช้แผง350 วัตต์9แผงเอาไว้ขับปั๊ม2ตัว แล้วก็ดูดน้ำในบาดาลมาใส่สระแล้วก็ใช้กับการเกษตรทั้งไร่แค่นี้เราแทบจะไม่ต้องเสียเงินค่าไฟเลยที่เกี่ยวกับปั๊มน้ำการเกษตรนะครับผม เราจะทำผักสลัดเลี้ยงไส้เดือนก็จะได้มูลไส้เดือนน้ำหมักมูลไส้เดือนในตัวไส้เดือนก็มีตัวมัลเบอรี่มัลเบอรี่สดมัลเบอรี่ฟีดแล้วก็ตัวเป็นแยมมัลเบอรี่อะไรเงี้ยครับลูกค้าหลักตอนนี้เลยก็จะตามมาจากออนไลน์เป็นหลักเลยแล้วก็ลูกค้าอีกส่วนหนึ่งเลยก็จะมาจากโคราชเพราะเราก็เริ่มทำตลาดโคราชมาได้สักครึ่งปีแล้วอะไรเงี้ยครับ จริงหลักในการดำเนินชีวิตเราคงเป็นแบบให้มันมีความสุขมีความท้าทายถ้าเราไม่มีความสุขในสิ่งที่ทำมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบก็ได้ อย่างเนี้ยเราค้นพบว่าการได้อยู่บ้านได้ปลูกต้นไม้มีสิ่งดีๆกินมีบรรยากาศดีๆอยู่อ่ะอันนั้นนะคือความสุขของเรา การได้อยู่บ้านได้ลงมือปลูกพืชได้จับดินปลูกป่าอะไรเงี้ยครับมันคือการที่เหมือนตัวเราได้สัมผัสกับธรรมชาติโดยตรงธรรมชาติมันจะค่อยๆหล่อหลอมเราเองในจังหวะนั้นแหละผมว่ามันคือความสุขที่ได้อยู่กับตัวเองมั้งได้อยู่กับการเห็นต้นไม้เติบโตได้อยู่กับขณะจิตที่เราผูกอยู่กับมัน อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับตรงนี้นะครับ